ใครคือผู้ที่ร่ำรวยที่สุดและครอบครองที่ดินมากที่สุด จริงๆก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เราแข่งขันเรื่องความร่ำรวย ให้เรามาคิดกันเล่นๆว่าตามบ้านนอกภูเขาลำเนาไพร ที่ดินกว้างใหญ่ไพศาลอากาศดีบริสุทธิ์ที่ดินราคาไม่แพงแถมหลายๆที่เดินเล่นอย่างสะดวกสบายไม่ต้องเสียเงิน ต่างกับในเมืองใหญ่ๆเช่นกรุงเทพมหานครพื้นที่นิดเดียวราคาแพงมากๆและยากที่จะหาซื้อได้และเราอยากจะทราบไหมครับว่าใครคือผู้นั้นที่ครอบครองพื้นแผ่นดินทั่วประเทศไทยทั่วโลกทั้งในเมืองในป่าเขาลำเนาทั้งหลายที่เราได้พูดกันวันนี้เราจะไปพบกับเจ้าของตัวจริงผู้ครอบครองผู้นั้น เราคงอยากจะทราบว่าแล้วใครคือผู้ที่ครอบครองที่ดินมากเป็นอันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกาไม่เพียงเท่านั้นเราอยากจะรู้ว่าใครคือมนุษย์หรือตระกูลที่ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ที่ดินและธุรกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกวันนี้เรามาดูข้อมูลกันครับ บิล เกตส์เป็นมหาเศรษฐีที่ถือครองที่ดินเกษตรมากที่สุดในสหรัฐ บิล เกตส์กลายเป็นเจ้าของที่ดินทางการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ครอบครองพื้นที่กว่า สองแสนสี่หมื่นสองพัน เอเคอร์ หรือประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านตารางเมตร เทียบเท่ากับสนามฟุตบอลรวมกัน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน แห่ง ตามรายงานของ The Land Report ซึ่งอ้างอิงจากขนาดสนามฟุตบอลมาตรฐานฟีฟ่าที่ดินทางการเกษตรดังกล่าวครอบคลุมพื้นที่กว่า สิบแปด จาก ห้าสิบ มลรัฐในสหรัฐอเมริกา โดยมีพื้นที่มากที่สุดอยู่ที่ลุยเซียนา อาร์คันซอ และเนบราสกา เรามาดูตระกูลใดที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ตระกูลนี้คือรอธไชลด์ เจฟ เบซอส เจ้าของอเมซอน คือเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกมีสินทรัพย์ หนึ่งจุดหนึ่งสาม แสนล้านเหรียญ หรือมากกว่า สามจุดห้า ล้านล้านบาท ในขณะที่บิลเกตร่ำรวยเป็นอันดับสองของโลกมีทรัพย์สินรวม เก้าจุดแปด หมื่นล้านเหรียญ หรือมากกว่า สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท แค่มหาเศรษฐีสองอันดับแรกของโลกว่ามีทรัพย์สินมากแล้ว แต่รู้ไหมครับว่าถ้าเอามหาเศรษฐีแปดอันดับแรกของโลกมารวมทรัพย์สินกัน จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งในห้า เท่าต่อทรัพย์สินของตระกูลรอธชิลด์แล้วตระกูลรอธชิลด์ที่ว่านี้จะน่าสนใจอย่างไร ทำไมถึงมีสมบัติมากมายขนาดนั้น เริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งพันห้ ห้าร้อยยี่สิบแปด ยุคที่ดินแดนยุโรปปกครองโดยศาสนาคริสต์ ส่วนชาวยิวที่ไม่ได้นับถือคริสต์ก็จะอาศัยอยู่นอกกำแพงเมือง ว่ากันว่าธรรมเนียมของชาวยิวมักจะแขวนรูปครอบครัวไว้หน้าบ้าน เพื่อแสดงให้เห็นว่าบ้านนี้เป็นของใคร ทว่ามีบ้านหนึ่งที่แปลกไปจากคนอื่น เพราะพวกเขาได้แขวนรูปโล่สีแดงไว้หน้าบ้านของตนเอง ซึ่งโล่สีแดงในภาษาอังกฤษนั้นเรียกว่า Red Shield แต่ถ้าเป็นภาษาเยอรมันจะเรียกว่า Rothschild และนั่นก็เป็นที่มาของชื่อตระกูล Rothschild นั่นเอง ไมเออร์ Rothschild กำเนิดที่แฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี แม้จะมีฐานะยากจน แต่ไมเออร์ก็ทะเยอทะยานจนได้เข้าทำงานใน Hanover Bank คอยดูแลเกี่ยวกับการแลกเงินและเก็บภาษี จนเขามีความรู้และทรัพย์สินมากมาย จึงได้นำเอาความรู้ไปสืบทอดเจตนารมณ์ของครอบครัว ด้วยการปล่อยเงินกู้ กระทั่งปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ชื่อเสียงของไมเออร์ได้โด่งดังขึ้นในฐานะเศรษฐี ศตวรรษที่ สิบเก้า ระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นยุคที่ตระกูลรอธชิลด์ร่ำรวย และถือครองทรัพย์สินมากที่สุดในโลก ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นเมื่อเครือข่ายของไมเออร์ใหญ่โตมากขึ้น ธุรกิจของเขาต้องไปพัวพันกับสงครามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะการรบต้องใช้งบประมาณในยุทโธปกรณ์สูงเป็นอย่างมาก กองทัพต่างๆ จึงหนีไม่พ้นการมากู้เงินแลกกับดอกเบี้ยที่ตั้งไว้สูง ตระกูลรอธชิลด์ยังเคยให้เงินกู้ยืมมหาศาลอย่างสงครามนโปเลียนในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ระหว่างฝรั่งเศสและอังกฤษ รู้ไหมครับว่าเพียงปีเดียวรอธชิลด์ปล่อยเงินกู้ยืมไปมากกว่า เก้าจุดแปด ล้านปอนด์ หรือเทียบเท่ากับทองคำ เจ็ดสิบ ตัน เพื่อสนับสนุนให้กับฝ่ายพันธมิตรของอังกฤษในการสู้รบ ในปี สองพันสิบหก Oxfam International องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ได้ประเมินมูลค่าทรัพย์สินของตระกูลรอธชิลด์มีมูลค่าอยู่ที่ราวๆ ซึ่งตัวเลขยาวมากคิดเป็นจำนวนเงิน ห้า เท่าของมหาเศรษฐี แปด อันดับแรกของโลกรวมกันเลยทีเดียว ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง แต่ทีนี้ทรัพย์สินของรอธชิลด์ถึงแม้จะมาก แต่ท่านทราบไหมครับว่ามีผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินและร่ำรวยกว่ารอธชิลด์มหาศาล ซึ่งปรากฏไว้ในพระวจนะของพระเจ้าว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริง โลกกับสรรพสิ่งในโลกเป็นของพระยาเวห์ ทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้น The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. โลกและทุกสิ่งที่อยู่ในโลก แผ่นดิน แผ่นฟ้า พื้นน้ำ สัตว์บก สัตว์ทะเล ที่สำคัญที่สุดก็คือมนุษย์ ล้วนแต่มีเจ้าของผู้เดียว คือพระเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างโลกนี้นั่นเอง พระองค์ทรงเป็นผู้สร้าง และพระองค์ทรงเป็นเจ้าของ ดังนั้นทำให้เราได้ตระหนักว่า เมื่อเรารู้จักผู้สร้างและรู้จักเจ้าของผู้ที่แท้จริงแล้ว เราควรจะดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างไร ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระองค์ เราจะต้องมอบในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราเพื่อใช้ในการต่างๆ เพื่อเจ้าของตัวจริงของเรา แต่ในขณะเดียวกันแม้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระองค์ เราเองก็จะได้รับมรดกร่วมกับพระองค์ในการครอบครองสิ่งเหล่านี้ด้วย แต่การมีส่วนร่วมในการเป็นมรดกของพระองค์นั่นเองทำให้เรารู้ว่าเราเป็นลูกที่รักของพระองค์ เราต้องทำหน้าที่ของผู้อารักขาให้แก่เจ้าของตัวจริง ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการหา การใช้ การแบ่งปัน การเก็บในยามที่จำเป็น จึงเป็นภารกิจของเราที่ต้องทำความเข้าใจ และด้วยความจริงนี้เองจะมีผลต่อการใช้ชีวิตของเราบนโลกนี้ เราตระหนักว่าทรัพย์สิ่งของทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้จะไม่ถาวรสำหรับชีวิตของเรา เราต้องทำงานเกิดความเหมาะสมเพื่อที่เราจะไม่หลงไปในกับดักของความโลภหรือสิ่งที่เราอยากจะได้ทั้งที่จริงแล้วเป็นของพระองค์ ใช้ชีวิตที่มีอยู่ในโลกนี้อย่างสมดุลอย่างเหมาะสม และไม่ก่อให้เกิดความวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้น เราทราบว่าทรัพย์สินของเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เพื่อภารกิจเพื่อพันธกิจเพื่อการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมสำหรับเราทุกๆคน และไม่ได้ขึ้นอยู่จำนวนตัวเลขที่เรามีอยู่ในมือ แต่ที่สำคัญคือเราใช้สิ่งเหล่านี้ด้วยความชาญฉลาด ด้วยความเหมาะสม และรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าที่วางสิ่งเหล่านี้ต่อหน้าเราอย่างไร อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญต่างหาก และเราจะไม่เป็นทาสของสิ่งเหล่านี้ที่กำหนดชีวิตของเราจนเราห่างเหินจากทางของพระเจ้า ดังนั้นวันนี้สบายใจได้ตัวเลขเท่าไหร่ วันนี้เราไม่สนใจ แต่เราจะสนใจว่าเท่าที่มีเท่าที่ได้ เท่าที่อยู่ในความรับผิดชอบ เราจะจัดการกับสิ่งทั้งหลายที่พระเจ้ามอบให้ไว้อย่างไรดี และวันนี้ขอพระพรของพระเจ้า ขอสิ่งที่พระเจ้าได้สร้างไว้จัดเตรียมสำหรับเรากระทำให้เราไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจด้วยการตระหนักว่าแท้ที่จริงแล้ว พระองค์เป็นเจ้าของทั้งหมด และมอบให้กับเราเป็นมรดก ใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมและเราจะมีความสุข วันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง และก็พระเจ้าอวยพระพรทุกครอบครัว สวัสดีครับ